ครับสวัสดีครับพบเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างทูนวินเทจนะครับ ก็วันนี้เราก็ยังอยู่กับงานตู้เชื่อมนะครับก็เป็นในส่วนของ ตู้เชื่อมอาร์กอนนะครับจากคลิปตอนที่แล้วนะครับเรา ทำตู้เชื่อมอาร์กอนให้เป็นตู้ที่ว่าเราเชื่อมธูปได้โดยการเอาเอาหัวแรงไปแยกในส่วนของอ่าอ่าซ็อกเก็ตทางด้านบนที่เป็น ที่เขาต่อเพื่อให้เป็นระบบอาร์กอนนะครับแต่วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นภาคต่อจากตอนที่แล้ว วันนี้เราจะ มานำเสนอในส่วนของ ตู้ เชื่อมอาร์กอน ระบบเดียวแล้วจะสามารถทำให้เป็นตู้เชื่อมสองระบบได้หรือเปล่า ก็คือนะครับทำตู้เชื่อมอาร์กอนให้เป็นตู้เชื่อมไฟฟ้า อ่า รู้แบบนี้แล้วอยากดูแล้วใช่ไหมล่ะครับก็ถ้าอยากดูแล้วตามผมไปที่หน้างานเลยนะครับไป ครับจากตอนที่แล้วนะครับเราอ่ะ เอาหัวแรงสกิดตรงนี้นะครับเพื่อให้เขาแยกจากกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาสกิดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็จะ เพิ่มอ่าไปในส่วนของอ่าซ็อกเก็ตนะครับใส่ซ็อกเก็ตแทนนะครับ ข้างบนด้วยนะครับ และก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับกับ ทำตู้อาร์กอนอย่างเดียวให้เป็นตู้สองระบบนะครับให้เชื่อมไฟฟ้าได้ด้วยก็คือนะครับ ในส่วนของสวิตช์นะครับหกขา นะครับหกขา เดี๋ยวพร้อมแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างเรานะครับสกิดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราใส่ซ็อกเก็ตแทนนะครับแล้วก็ใส่สวิตช์นะครับแล้วก็ไปชมพร้อมกันนะครับว่า จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ อ่าเราทำการสกิดออกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มซ็อกเก็ตใส่เข้าไป นะครับซ็อกเก็ตเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวให้ช่างดูดดูดก่อนนะครับมาดูด สะดวกก็คว่ำเลยก็ได้นะครับตู้นะครับถ้าสะดวกนะครับถ้าตะแคงแล้วบางทีเราไม่สะดวกก็ เราก็คว่ำตู้ได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้ด้วยนะครับอ่าบัตรกีใหม่นะครับเดี๋ยวไม่ติดเดี๋ยวมันไม่ติดนะครับ จากนั้นก็ข้างบนนะครับข้างบน ในส่วนข้างบนเราจับแยกแล้วก็เอาซ็อกเก็ตวางลงไป อ่าแล้วก็หงายท้องนะครับหงายท้องตู้นะครับเพื่อความถนัด อ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่าตู้รุ่นนี้นะครับเขามีมาแค่นี้นะครับถ้าเราอยากจะเพิ่ม ในส่วนของเชื่อมไฟฟ้านะครับให้เขาแรงยิ่งขึ้นนะครับเราก็ต้องเพิ่มไดโอด นะครับแล้วก็เพิ่มหม้อแปลงแล้วก็เพิ่มเฟส นะครับสองตัวนะครับไดโอดสองตัวแล้วก็หม้อแปลงอีกหนึ่งลูกนะครับ อ่ะถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้ามีตู้แบบนี้นะครับและอยากจะทำให้เป็นสองระบบนะครับแล้วก็ อยากจะทำให้ในส่วนของ เชื่อมไฟฟ้านะครับ เขาแรง เขาแรงนะครับก็อ่า อ่าต้องบอกว่าบางทีนะครับเราทำเป็นสองระบบแบบนี้แล้วบางทีเราเอาไปเชื่อมไฟฟ้าก็กระแสเขาก็จะไม่ค่อยแรงนะครับเราต้องเพิ่มในส่วนของหม้อแปลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับอยากจะ อยากจะทำนะครับในส่วนของตู้อาร์กอนอย่างเดียวให้เป็นตู้สองระบบก็ อ่าวันหลังเรามีเคส ที่ว่าลูกค้าอยากจะแก้ให้เป็นสองระบบเดี๋ยวเราจะลงมาแบ่งกันดูอีกครั้งนะครับเนาะวันนี้เอาแค่ เป็น ตู้ระบบเดียวเป็นสองระบบก่อนนะครับเนาะ อ่านะครับเราก็เตรียมสวิตช์มาแล้วก็เดี๋ยวเราอ่า อ่าเอาสายมาดูนะครับสายที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับสำหรับซ็อกเก็ตนะครับเตรียมไว้นะครับก็เสียบนี้นะครับ อ่าและและในส่วนของการบักกีนะครับเข้ากับสวิตช์นะครับ ก็สวิตช์หกขานะครับก็ซ้ายขวานะครับนี่ ตำแหน่งนะครับซ้ายขวาครับ บนล่างนะครับ อ่า อ่ะนะครับเดี๋ยวให้ช่างเราบัดกีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบัดกีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะครับว่า ว่าออกมาเป็นแบบลักษณะไหนนะครับ ก็บางทีนะครับเราก็อาจจะต้องยกเลิกนะครับตัว โปรแก๊สนี่นะครับคือ ตัวนี้เขาทำหน้าที่หน่วงหน่วงเวลานะครับก๊าซนะครับเพื่อให้ไปไปปกคลุมชิ้นงานนะครับ ปกคลุมแนวเชื่อมนะครับไม่ใช่ชิ้นงานครับ หรือว่าบางทีเราอาจจะเจาะเพิ่มก็ได้นะครับแต่อันนี้เรา อ่า เราลงมาแบ่งกันดูนะครับเป็นตู้ของลูกค้านะครับเดี๋ยวพอเดี๋ยวเราต้องทำกลับไปให้เขาเป็นระบบ อาร์กอนอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะส่งมอบคืนลูกค้านะครับเรา ก็ ต้องบอกว่าเจาะไม่ได้นะครับเจาะไม่ได้ก็เดี๋ยวเรา อ่าแค่ ยกเลิกตรงนี้ออกนะครับแล้วเดี๋ยวใส่กลับไปที่เดิม ครับเสร็จแล้วนะครับก็เรานะครับนี่นะครับสวิตช์นะครับก็ต่อแบบนี้นะครับ สลับนะครับดำแดงนะครับ ซ้าย ครับแล้วก็ดำแดงนะครับขวา หลักดูยาวๆนะครับยาวๆยาวๆแบบนี้ครับ ก็แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่กันเลยนะครับเนาะ ก็ เอาตรงนี้ออกก่อนนะครับคือขอยืมขอยืมนะครับขอยืมอ่ะ มันเป็นตู้ของลูกค้านะครับเดี๋ยวเราไปเจาะแล้วลูกค้าไม่สบายใจนะครับเนาะ อ่าในส่วนของอ่าตอนหน้านะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลงนะครับ ชุดนี้นะครับแล้วก็ ลงเฟสนะครับแล้วก็ไดโอดแล้วก็หม้อแปลงนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ อ่าทำวิธีนะครับ ตู้เชื่อม อาร์กอนอย่างเดียวให้เป็นสองระบบก่อนนะครับในส่วนของการที่ไปเพิ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเคสแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปแบ่งกันดู
เป็นไงเนี่ยสั้นเสียบบนยาวเสียบล่างวะ
อ่าสั้นเสียบบนนะครับแล้วก็ ยาวเสียบล่าง ปึ๊บเดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็นอ่าเสียบล่างนะครับ ก็ตรงนี้เรานะครับที่เราจับแยกไว้เมื่อกี้นะครับในส่วนของแผงกลางนะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับอ่า นี่นะครับ ก็ไปแอบดูมานะครับจากตู้สองระบบนะครับเราก็ เลยเอาอ่าลองมาทำนะครับแล้วก็ลงมาแบ่งกันดูนะครับเพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับอ่ะ อ่าเดี๋ยวลองเสียบไฟนะครับอ่าเปิดตู้เลย วันนี้สัญญาณไฟหลอดบอกว่าเป็นอ่าเชื่อมไฟฟ้านะครับเชื่อมไฟฟ้า อ่าลองยกครับลองยก อ่าไฟหลอดดับนะครับแล้วลองลองแย่ดูนะครับ อ้าวนะครับได้ด้วยนะครับได้ด้วยนี่ได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเชื่อมกันดีกว่าเนาะลองเชื่อมกันนะครับในระบบ อ่าไฟฟ้าก่อนนะครับอ่าลองเชื่อมอ่านะครับลองเชื่อมเลยนะครับอ่า อ่าก็ต้องบอกว่านะครับเราอ่าทำตู้อาร์กอนให้เป็นตู้เชื่อมไฟฟ้านะครับกระแสก็จะไม่ค่อยแรงนะครับอย่างที่บอกนะครับ ก็เอาไว้ในงานนะอ่าเชื่อมเหล็กบางๆได้นะครับเชื่อมเหล็กบางๆหรือว่าแก้ขัดนั่นแหละนะครับ อ่าก็ถ้าเราอยากให้เขาแรงนะครับก็ต้องไปเพิ่มในส่วนนี้นะครับนี่ นะครับก็ต้องบอกว่าติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเคสมาเราจะไปทำดูนะครับเราลองทำกันดู ดูซิว่าเขาจะเชื่อมแรงไหมนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเชื่อมแบบเหมือนกับคล้ายๆแบบแตกๆหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองในส่วนของอาร์กอนครับ ยกนะครับแล้วก็ หาจิ้มนะครับอ้าวอาร์กอนเลยนี่ อ่านะครับก็สรุปนะครับว่า ตู้อาร์กอนอย่างเดียวนะครับเราก็สามารถทำให้เขาเป็นตู้เชื่อมไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ โดยเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับหรือว่าเราจะเจาะที่ตู้เพิ่มก็ได้นะครับอ่า นะครับแล้วก็ ถ้าเราอยากให้เขาแรงนะครับอย่างที่บอกนะครับก็นะครับก็ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง ซ่อมซื้อหรือขาย BY ช่างทูนด้วยนะครับแล้วคลิปหน้านะครับเราจะไปซ่อมอะไรกันอีกก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ